โอ้ใบหยกฉันปวดท้องอ่ะเธอบอกให้พ่อรอฉันแป๊บนึงนะก็ได้
พ่อคะหวัดดีค่ะ
เอาหวัดดีลูกเอาแล้วปิ่นมุกล่ะลูก
พ่อคะ พี่เขาบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ รอพี่แป๊บนึงได้ไหมคะ
ทำไมไม่กลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน เฮ้ยงั้นไม่เป็นไรลูกงั้นเรากลับก่อนเลยก็แล้วกัน
แต่บ้านเรากับโรงเรียนห่างกันตั้ง2 กิโลเลยนะคะ
ช่างมันเถอะลูก2 กิโลก็ไม่เป็นไรให้ปิ่นมุกเดินกลับ
พ่อต้อง พ่อ
พ่อ
พ่อไม่รอเราเลยอ่ะ บ้านเราก็อยู่ตั้งไกล นี่พ่อจะให้เราเดินกลับอย่างนั้นเหรอ ฮ่า
เฮ้ยเธอเลิกเรียนแล้วเหรอ
อืม
เป็นยังไงบ้างล่ะ
วันนี้ฉันเรียนการเคลื่อนที่ของสุนัขน่ะ
โหห้องเธอเพิ่งถึงบทนั้นเองเหรอห้องฉันน่ะถึงบท14แล้วนะเรื่องการกลายพันธุ์ของสุนัขไงล่ะ
ถึงเรื่องกลายพันธุ์ของสุนัขแล้วเหรอ
ใช่ แล้วเธอรู้ไหมว่าบรรพบุรุษของหมาเกิดมาจากมังกรแล้วบรรพบุรุษของเราก็เกิดมาจากหมาอีกทีนึง
โห นี่มันคือเรื่องจริงเหรอ
ฉันโกหก
โอ้ใบหยกฉันปวดท้องอ่ะเธอบอกให้พ่อรอฉันแป๊บนึงนะ
ก็ได้
พ่อคะหวัดดีค่ะ
เอาหวัดดีลูกเอาแล้วปิ่นมุกล่ะลูก
พ่อคะ พี่เขาบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ รอพี่แป๊บนึงได้ไหมคะ
เอ้ย รู้ว่าพ่อจะมารับอยู่ทำไมไม่กลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน เฮ้ยงั้นไม่เป็นไรลูกงั้นเรากลับก่อนเลยก็แล้วกัน
แต่บ้านเรากับโรงเรียนห่างกันตั้ง2 กิโลเลยนะคะ
ช่างมันเถอะลูก2 กิโลก็ไม่เป็นไรให้ปิ่นมุกเดินกลับ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ พ่อต้อง พ่อ พ่อ พ่อไม่รอเราเลยอ่ะ บ้านเราก็อยู่ตั้งไกล นี่พ่อจะให้เราเดินกลับอย่างนั้นเหรอ ฮ่า
พ่อคะ
สนุกไหมลูก
สนุกมากค่ะ
พ่อคะ ทำไมพ่อไม่รอหนูเลยอะ
อะไรนะ ฮะ รู้ทั้งรู้ว่าพ่อจะไปรับที่โรงเรียน ยังจะมีหน้าไปเข้าห้องน้ำก่อนพ่อจะไปรับอีกเหรอ ทำไม ไม่กลับมาอึที่บ้าน ใครจะไปทนรอเธอได้ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เห็นไหม ไปเลยนะไปเปลี่ยนชุดกลับมาจากโรงเรียนก็รีบไปเปลี่ยนชุดมาทำงานบ้าน
ค่ะพ่อ
เป็นไงลูกเล่นไมน์คราฟสนุกไหมลูก
สนุกมากค่ะ พ่อไม่รักหนูเลยอะ
อ้าวใครร้องไห้เนี่ย
พ่อไม่รักหนูเลย
อ้าวมานั่งร้องไห้ทำไมตรงนี้ลูกอย่าบอกนะว่าเป็นเพ่อพ่อน่ะ
ใช่แล้วค่ะแม่
คุณปิ่นมุกบอกฉันหมดแล้วนะว่าคุณให้ลูกเดินกลับบ้านจากโรงเรียนน่ะ
อ้าวอะไรคุณ ลูกเดินกลับบ้านก็ถูกแล้วไงคุณ จะให้ลูก เหาะมาหรือยังไงกันเรา
ไม่ใช่แบบนั้นฉันหมายถึงคุณมีรถแต่ทำไมคุณให้ลูกเดินกลับบ้านทำไมรับใบหยกแต่ไม่รับปิ่นมุกกลับมาด้วยคุณให้ลูกเดินมาได้ยังไงตั้ง2 กิโลน่ะ
ก็ลูกไง รู้ทั้งรู้ว่าผมจะไปรับอยู่แท้ๆลูกยังไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ใครจะไปทนรอได้อะคุณ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
คุณทำแบบนี้อีกแล้วเหรอคุณรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วนะ ไหนคุณบอกว่าคุณจะรักลูกให้เท่าๆกันแล้วไง
ผมเป็นอย่างนั้นอีกแล้วเหรอคุณ ทำยังไงดีเนี่ยปิ่นมุกถึงจะยกโทษให้พ่อ
ปิ่นมุกให้อภัยพ่อไหมลูก
อืมพ่อก็ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว หนูไม่ยกโทษให้พ่อค่ะ
ปิ่นมุกไม่ยกโทษให้พ่อจริงๆเหรอลูกงั้นเอาอย่างนี้ไหมปิ่นมุก ครั้งนี้ พ่อจะยอม สัญญาเลย ว่าครั้งนี้ จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันพ่อจะรักปิ่นมุกและใบหยกให้เท่าๆกันนะลูกพ่อขอสัญญาเลยลูกสัญญากับพ่อนะลูกนะ ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
ค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
อืมดีแล้วล่ะคุณ
Say la li salami la li salami hey, oh me la li salami la li salami hey, oh.